<sighs> สิเอานมให้เพิ่นก่อน เก็บก่อน นี่ก่อน ปอเกรกจะเรียกไหมเนาะ ไม่อ้อนมานะนี่ เจ้าอยู่ผู้เดียวฮะ
อยู่นำแฟนข้อยล่ะ
อ๋อ แฟนเจ้าไป อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
กินนะคะ
ค่ะ
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่นะ
ตัดฟืน
ตัดฟืนเนาะ ที่แทรกไทยหนึ่งเด้อ
จ้า
เออ ตัดฟืนเด้อดะ
เออ
ตัดรถนะ ตัดรถเหรอ อีไทยไม่ตัดฟืนเหรอ <laughs> ผ่านไปผ่านมาละ เงียบเหงาเอาวินเฮา
เออ เงียบ
ก่อนเจ้าไปใต้เพี้ยนี่ละ
เออ เพชรนี้ล่ะ
โอ้ นึกว่าแต่ <laughs> อันงูพุ่นนะ <laughs> บ่แม่น ฮะ
แล้วไปเลย
ไปเลย ไปเลย ไปเลาะเล่น เบิ่งยายเพิ่นตัดฟืนเอาไว้เฮ็ดฟืนเนาะ
เฮ็ดฟืน
อ๋อค่ะ ลูกหลานไม่กระเปาะตางกรุงเทพฯนี่เหรอ
เออ
ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯเบิดบ่
ไปเบิดล่ะ
สาวอีทก็บ่มาเลยเนาะ
บ่มาล่ะ มันบ่มา มันไปๆ มาๆ หั่นนะ
เออ นั่น
ไปๆ มาๆ ก็แม่มันอยู่ภาคใต้พุ่นนะ
เออ ทุกคนอยู่ภาคใต้หมดเนาะ
อยู่ภาคใต้เบิด
ป้องก็ย้อนหาหน้าจอตัว น้องมาอยู่พุ้น
เออ
เดี๋ยวจะขับรถไปให้มัน เอาจ้อให้เจียมาจ้อล่ะ ตัวตะลุปอมหน้าตะลุบอยดิ จักมาพอได้บุ
ตะลุบอยอีก
เออ ตะลุบอยนะ อันมาเจียกับไปจี แต่สมอเมื่อใดสิแล้วนี่
จักมาเลยไปเรื่อย
<laughs> เรื่อยไปเรื่อยๆ เนาะ
ๆ ยามฝนแล้วมันบ่มีฟืนหรอก
เออ ลูกนะยาย เอาบ่ได้เก็บในป่าบ่ฟืนเจ้านะ
เก็บในป่าก็ไปเก็บ
ในป่าก็เก็บเนาะ
เก็บมาแล้วก็ตัดๆ ไป
เออ อาชีพโดมไม่ตะว่างๆ เนี่ย
ฮะ
อาชีพหยังเฮ็ดแต่ละมื้อนี่
บ่ได้เฮ็ดหยัง
เนาะ
เออ ปลูกหมากพอกปลูกหมากพริกไปจังซั่น
ปลูกพอกปลูกพริกเนาะค่ะ
จ้ะ
ฮอดหน้านาเฮาก็เฮ็ดนาเนาะ
เฮ็ดนา
เออ เฮ็ดนา
ยามปลูกพริกก็ปลูกพริก
แม่นค่ะ
เขาไปอัน พาไปรับจ้างลกมันก็ลกมัน
โอ้ เนาะ จะซี่แล้วบ้านเฮายาย
เออ
แฮงน้ำห้วยหินสะแนงจะแม่นลดคักเนาะ
ลดคัก
กะหม้อในนักกว่ากะหม้อไฮ่เด้เนาะ โอ้ย กะหม้อไฮ่กะหม้อเรียในปีที่ผ่านมา ปี 2 ปีที่ผ่านมายังมาหลายอยู่เด้
ปีนี้ละหนัก
หนักปีนี้ค่ะ แทบสิบ่มีน้ำ แพก็ขึ้นเทิงเบิด
เพิ่นก็จะบ่มีโซลาร์เซลล์นะตาย พวกอยู่ทางใต้
ฮะ
เพิ่นก็จะบ่มี เขาจะบ่ใส่
อยู่ไสคะ อยู่ไส ที่หมอ
ถ้าเพิ่นพอกเพิ่นแพงไปเด้
ฮะ
เออ
เขาต้องมีพลังงานแสงอาทิตย์บ่ อ๋อ เขาปั๊มน้ำได้เนาะ
พลังงานแสงอาทิตย์ซอยเลย
ซอยแบบปั๊มน้ำใส่หน้าปางเพิ่นแม่นบ่
แม่น
โอ้ เออ
แต่ใส่แต่น้ำนี่เห็นบ่รอดปีนี้
บ่รอดปีนี้เนาะค่ะ
น้ำมันบ่ไป
เออ
บ่ไปไกล
มันก็หนักอยู่นี่แหละปีนี้นะ แทบสิเฮ็ดหยังบ้านเฮา พอได้กิน
ลูกหลอนเห็นไหม
โอ้เงียบเหงา
กรองอีก
ถึงเวลาเมื่อละบัดนี้จูเด้อ
เราค่ะ เปิดกัน ไปเท่ากับประ200จึงเบียยืมจึงเบียร์ไปก็ไม่ได้
<laughs>
<laughs> เงินหนู
แม่นนะคะ
เงินหนูก็จะดีนะ มันก็ยืมเวลาแบบเบี้ยไป
โอ้เนาะ ปุ่นน่ะ
ถ้ามีเวียดตักเออสนิทนะเฮิมเลย
อ๋อบ่มีเวียกก็ตัดฟืนไปเรื่อยๆแล้ว
เออเจอกะแต่ที่แกจ้า ดงจะสักดงเลยอ่านเย่มีนะ
โอ้บ่มีคนอยู่เนาะเฮือนหลังพุ่นก็ได้
อะไรจุ่มจุ่มโจ
เออไก่ ก็กาเบื่อไปโลนดงอะไรเลยก็ได้ แล้วจิลบไปโลนวะ ติงเข้มแน่ไก่ปะ คนก็อยู่
ไก่ไอ้กินกวดประกาศอะไรเจอกับกวดกะทิเก็บไว้
<laughs> อยู่แล้วแล้วเฮ้ย นี่เด้อ เพิ่นก็เฮ็ดสวนเล็กๆน้อยๆนะคะ พอได้กินพอได้ขายค่ะทุกคน แม่เลี้ยงไก่ไว้ เลี้ยงไก่ไก่มีสองตัวแม่ โอ้ นี่คือ ให้น้ำเพิ่นเนาะค่ะ กินข้าวกินน้ำอ้าวบ่ต้องย่านบ่ต้องย่านหนีปะแล้ว ส่วนบ้านหลังนี้นะคะเพิ่นก็ไป ทำงานอยู่ ภาคใต้บดนะคะ คือไปทั้งครอบครัวเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เออ บ่มีคนอยู่ค่ะ แต่ว่าญาติพี่น้อง ดูแลอยู่นะคะ เฮ็ดให้ เพิ่นก็เฮ็ดสวนข้างเฮือนนี่ นี่ติดห้วยหินสะแนนเนี่ยค่ะ ทุกคน ป้าดพริกเพิ่นก็งามเอาไหม พวกน้องแมวพวก เงียบสงบค่ะ แต่ก่อนก็ช่วงหิน ห้วยหินสะแนนฟูนี่หมายถึงว่า นักท่องเที่ยวก็มาอยู่ได้ค่ะ ตอนนี้คือบ่มีแล้วนะคะ โอ้บักม่วงผู้ใดได้กินเลยเนาะ บ่มีคนกินแล้วค่ะ เบิ่งข้างในภายหมู่บ้านไปก่อน มีน้ำโอ่งอยู่ สองหลังเนี่ย เงียบสงบ โอ้ว่าสิบ่ย่างไปแล้ว หมู่บ้านที่แสนสงบนะคะ ปอดบักม่วงดกแห้ง โอเคเนาะ หาทางกลับบ้านกัน นี่ละเด้อบ้านเฮาค่ะพี่น้อง โอ้หลังคาเต็มไปด้วย ใบไม้บักม่วงนะคะ แม่คันใดเพิ่นก็คลาสสิกขนาดเนาะ <laughs> เมื่อเด้อเฮบาดนี่ เจ้าใส่น้ำปั๊มบ่นี่บ่ ฮะ ไม่ใช่เด้อปั๊มนี่ เอาใส่น้ำหยัง
น้ำกินหันซื้อ
น้ำกินน่ะซื้อ น้ำใส่เด้อ
น้ำใส่กับน้ำใด
อ๋อ น้ำได้เนาะ โอเคค่ะ เมื่อละเด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณมาก
จ้า ขี้ควาย